นะคะแล้วก็ พี่ที่อยู่ใน TikTok นะคะ ก็สามารถ search ได้เลยนั่นเองค่ะนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยำป้ากบนะคะมีไปถึง ยี่สิบ สาขาแล้ว ใครสั่งยำป้ากบเนี่ยจะได้ชิมก่อนเลยนะคะ ว่ารสชาติถูกใจไหมนะคะ เห็นไหมก็สามารถบอกรสชาติได้เลยนั่นเองค่ะนะคะนี่ป้ากบกำลังยืนยำอยู่ก็เป็นกำลังใจให้ป้ากบนะคะ ป้ากบวันนี้ยิ้มไม่ออกเพราะป้ากบเหนื่อยนะคะ
ไม่เหนื่อยค่ะสู้ตายค่ะแม่
สู้ตายนะคะกำลังยำอะไรนะครับเนี่ยป้ากบ
แกงค่ะ
ยำหอยแครงยั่วยั่วๆนะคะ ก็มากันได้เลยจ้าเพื่อนๆจ๋า
ยำแซลมอนกลาง
ปลาร้าไหม
ไม่ล้า ยำแซลมอนกลางไม่ล้ายี่สิบเอ็ดครับ
ยำแซลมอนบ้านไหนจ๊ะ
แซลมอนจ้า ไว้ชิมจ้า ยำธรรมดาไม่ล้าครับ ล้าไหมยำธรรมดา
ประกบยำสามแซ่บนะฮะสาขาประชาราษฎร์ บำเพ็ญยี่สิบสี่ ห้วยขวางครับ
ยำธรรมดาไม่ล้าสองอย่าง
หมูยอไข่เค็มแดงบ้านไหนจ๊ะยี่สิบเอ็ด
นี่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 ที่เดิมครับ
ปลาร้าไหม
ไม่ล้าครับ
เผ็ดไหม
เผ็ดกลาง
ไม่ล้านะ
อ่าคิวที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยำยำอะไรนะครับ ทุกอย่าง มีทุกอย่าง ได้ทุกอย่าง เป็นเป็นเป็นห้าร้อยใช่ไหม น่าจะเป็นทะเลอะครับ กุ้งอะไร ไข่
ยี่สิบของปลามันไหนอันไหนเอ่ย
ปาล์ม
ไข่หมึก
ปาล์มอะไรนะ
ไข่หมึกหนึ่งปลาร้านะแล้วก็ไข่ปูหนึ่งปลาร้านะ เผ็ดไหม
อ่าอ่า
เผ็ดได้นะ
หมึกสายหมดยางหมึกสายหมดข้างล่าง
กินไหม
ยำไข่หมึกยำไข่ปูเนาะของปลา ยี่สิบสองเนี่ยหลักยา ยี่สิบสอง อันนี้ของปลาเนี่ยปลาคือยี่สิบสี่ มึงหมดยัง มันไม่ต้องใส่แล้ว
อุ้ยโดนไหม โดนไหม เย็ดมามามาค่ะ
<laughs> ตกใจ
ของปาล์ม ไข่หมึกไข่ปู
อืม
เอาผักเยอะๆนะเอาผักเยอะไหม
ต่อด้วย เรียกพี่เราเรียก
ต่อได้เลยยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองบ้านไหนจ๊ะ
ยี่สิบสองครับ
ยำปูจืด ปูจืดไหนนะ
ผู้จืดไม่ได้มาโชว์
ยี่สิบสองมีกุ้งปูม้าสุกหนึ่งนะปูม้าสุก ปูม้าสุกปลาร้าเผ็ดกลางนะแล้วก็ปูจืดปลาร้าเผ็ดมาก
พริกหมดไปสองถังนะสำหรับร้านยำสาขา
ปลาร้าเผ็ด
ประชารัฐบำเพ็ญยี่สิบสี่นะ
หมูยอเติมด้วย
ถังที่สองนะฮะ
ตั้งน้ำต้มหน่อย
ปูจืดมาแล้วปูจืดมาแล้ว ไม่ทานปูม้าเหรอครับ ไม่ทานปูม้าเหรอครับ
ทานแล้วค่ะ
อ๋อสั่งแล้ว
ชอบหนูไหม
นัวนัวชอบไหมนะ ชอบนัวนัวไหมชอบชอบชอบ เสพชูรสเหรอ
เลยเห็นไหมถ้ามาที่นี่ต้องน้องรส
เลิศ โอ้โหประกบล้อเล่นนะคุณใส่แล้วขนาดนั้น
อ่ะชิมก่อนนะ
สองช้อนบุญพูน โอ้โหผงฟุ้งฟิ้ง
เป็นไง มันเป็นไง
เขาชื่อคุณอะไรแล้ววะเจ้าของร้าน
เขาแป๊ะ
รู้
เฮ้ยเอา
คุณรุ้ยืนคู่กับป้ากบให้รูปหนึ่งได้ไหม
มะนาวไหม รู้หรอกนายถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
อันนี้เผ็ดมากนะคะ
อะไรนะ พี่โจ
เดี๋ยวเผ็ดอีก เผ็ดพอแล้วใช่ไหม
โอ้กัดสุมตา
เอาป้ากบยืนคู่คุณรุ้เลยเดี๋ยวทำภาพปกหน่อยเร็ว
อาทำพับปกพับปกอ่ะ พับปกพับปก
หนึ่งสอง ยุบนะคะ โอเคเดี๋ยวจะปิดรายการแล้ว วันนี้เชื่อว่าทุกคนคงจะสนุกนะคะกับการกินยำของ
ตอนนี้ยังไม่มีไข่แมงดาใช่ไหม แมงดายังไม่มี
ยำปูม้าสด
ซุกซุก
เตงไม่ใช่เป็นพี่เตง เตง
ปูม้าใช้หัว
ดูครับว่าใส่อะไร หูไข่ ไข่ทะลัก
มีไข่ด้วยเหรอ ไข่ประกบทะลักนะฮะ
เนี่ย
เฮ้ยไข่ไข่ปู
เนี่ย
นี่
ปูม้านี่
โหถ้ากินสดนะสุดยอดเลยนะ
นะ มาลวก
ไม่ลวก
ตามไปลวก
สด
โอเคต่อไปปูม้าไม่
ที่ยี่สิบสามจ้าปูม้าสดนะปลาร้าเผ็ดมากแล้วก็หอยแครงเผ็ดกลางปลาร้าไหมจ๊ะ ปลาร้านะแล้วก็ แล้วก็แซลมอนกับของทะเลหนึ่งอย่างอะไรดี แซลมอนเป็นอะไรดีหมึกสายไหม โอเคปลาร้าหมดเลยนะ
ปูม้า ปูม้าเพิ่มหมูยอนะคะ
ตัวเองเดี๋ยวชิมก่อนนะ อะไรเพิ่มเติมบอกได้นะจ๊ะ อะไรเพิ่มไหม ได้เนาะ อืมไข่ เลือกเองก็ต้องมีไข่ใช่ไหมพี่โจถ้าสำหรับหนูอะ
ใช่ครับ
เลือกปูอะ
แล้วมันสุกว่าประกอบนะ
อันนี้ไม่อันนี้สดนะ
อ๋อสดใช่ไหม
ใช่
เลือกยังไงครับป้ากบ
ฮะ
ว่ามีไข่เนี่ย
มันบอกบอกเป็นเคล็ดลับ
<laughs> เลือกที่เป็นตัวเมีย
เราจะแอบไปซื้อบ้างเดี๋ยวเกิดจะได้มีไข่
ถ้าเป็นแต่เนี้ยถ้าเป็นชายถึงจะรู้เคล็ดลับแล้ว
เป็นตัวเมีย
<laughs>
ตอนนั้นไปมหาชัยอ่ะ แม่ค้าหลอกเขาบอกว่าเนี่ยตัวแบบนี้นะถ้ามีตัวแบบนี้สีแบบนี้มีไข่ เลือกแบบนี้มาไม่มีไข่สักตัวหนึ่ง
ไอตัวมีไข่เอาไข่อีกราคาหนึ่งไง
<laughs> ใช่
คิวยี่สี่ครับ
ก็ไปนั่งชิมมาเรียบร้อยแล้ว
ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบสี่
ก็คลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้เท่านี้นะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย
ยี่ห้าครับ
ฝากร้านประกบนะครับเดี๋ยวสาขาต่อไปนะครับวันที่สามก็มีรามอินทราซอยห้านะครับวันที่เจ็ดที่
ยี่ห้าครับเลือกผักเลยจ้า
ลาดกระบังใช่ไหมครับประกบ
วัน วันเดือนวันที่สามวันที่สามรามอินทราวันที่เจ็ดลาดกระบัง
วันที่สาม เจ็ดลาดกระบังแล้วก็วันที่ เท่าไหร่นะมี
วันที่สามรามอินทราวันที่เจ็ดลาดกระบัง
โอเคครับผมถ้าใกล้ๆแถวนี้
สามรามอินทราเจ็ดลาดกระบังนะฮะ สาขาต่อไปนะ
ใครอยากเจอประกบถ่ายรูปกับประกบหรือว่าอยากจะไปชิมฝีมือประกบก็ไปกันได้นะครับ หรือว่าเข้าไปตามติดตามไว้ที่ที่เพจประกบก็ได้ครับ
พี่จะหมดอีกแล้วว่ะพี่โจ
ฮะ
ฮะ
พี่จะหมดอีกแล้ว
คลิปจะหมดอีกแล้ว
อ่าเตรียมปั่นเตรียมปั่น
ปั่นเรียบร้อยแล้วลูกปั่นแล้ว
ต้องเตรียมไว้ถังใหญ่ๆ
สามรอบแล้วครับ
สามรอบแล้วนะ
จะ
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ไว้เท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ
ชิมช้อนด้านล่างหน่อยจ๊ะ โอเคแล้วนะรสชาติมัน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 เป็นไง
เพิ่มหวานใช่ไหม
มันปี๊ดเลยใช่ไหม
ให้เพิ่มหวานไม่ใช่เหรอ
อะไรเดี๋ยวชิมอีกทีได้อ๋อกินหวานนำใช่ไหม
หวานอีกนิดนึง
อ่ะลองดูดี ไม่ต้องกลัวช้อนเรามีเยอะ เจงเจเจงชิมอีกทีไหม บอกสูตรไปแล้วไง นี่แหละคือเคล็ดลับ
เอาถ่ายรูปคู่ประกบกับน้องรุ้หน่อยได้ไหมฮะถ่ายรูปคู่จะไปทำภาพปก
ก็
นี่ก่อน
ฮะมา
อ๋อจะถ่ายถ่ายรูปคู่เจ้าของร้านกับป้ากบไง
ได้
หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม ไปอีกแป๊บหนึ่งหนึ่งสองสาม โอเคครับ
อ๋อลืมจูบปาก <laughs> ช่วงนี้จูบไม่ได้นะฮะ สวัสดีครับสั่งยำไหมครับ สั่งยำได้นะ มีมีที่จดอยู่ด้านนู้นนะ
บ้านไหนต่อ ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ครับ
ยำประกอบเผ็ดกลางไม่ล้า
ยี่สิบสามเหลือหนึ่ง ยี่สิบสี่ครับ ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบสี่อยู่ไหนอะ
คุยกันได้นะครับคุยกันได้นะครับ
ยี่สิบสี่อยู่ไหนรถ
ยี่สิบสี่ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับคิวที่ยี่สิบสี่ครับ ไม่มีนะเอายี่สิบห้า ยำเซ็ต
ของเรียนเซ็ตสุกนะปลาร้าไหม
เป็นยำอลังการ
เป็นห้าร้อยปลาร้า เผ็ด
ยี่สิบหกครับยี่สิบหก เลือกผักเลยจ้า
มันได้สุกสดคนกัน ห้าร้อยก็คือชุดใหญ่อลังเลย
ทูโทนทูโทน
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวชิมก่อนนะ
หาตามกินเหรอเพชรบุรี อ๋อ
เพชรบุรีต้องออยออฟยำร้านครับ
อ๋อกินแล้วอัน
เป็นไง
ขอแซลมอนน้อยหน่อยจ้า กินแล้วหนูก็สั่งมากินกรุงเทพเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อ
มาทุกสาขา อันนั้นแบบว่า
อ่า
คือมันไม่เผ็ดหนูก็มากอันนี้ไม่ไปละ
อันนี้รวมรวมเวอร์อลังการ ห้าร้อยนะที่แพงที่สุดในร้านนะ
เคยกินไข่ปลากับ ยำนี้นะแต่หนูกินแล้วแบบ
ครับ
จบแล้วนะคะ
ค่ะโอเคไว้มาใหม่นะ
สวัสดีครับ
ไม่มาแม่เดี๋ยว ไก่ก็ได้ จ้ามา
เอามากระปุกหนึ่ง
พอแล้วครับ ปลากรอบใหม่ๆเลยนะครับปลากรอบ ปลากรอบสดเลยอร่อยครับหกสิบบาท
ประกบได้เด้อ
จ้า นี่คือกระทะของเรา
ไม่
ใส่ทุกอย่าง
ใช่แต่คือแยกสดกับสุก
จ้า
ไม่เหมือนตกสุก
อ่าโทษนะจ๊ะ ห้าสิบสองอันนะห้าร้อย ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบเจ็ดเลือกผักเลยจ้า ยี่สิบเจ็ดครับชุดนี้ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดครับฮะ ยี่สิบเจ็ดมีไหม อ่ะยี่สิบแปดครับ
เพิ่มอะไรไหม
ยี่สิบแปด
ได้ไหมคะ
ได้ได้ กินกี่คนครับเนี่ย ครอบครัวใหญ่เนาะ ร้อนไหมป้ากบ
ฮะ
ร้อนมือไหม
ร้อนแต่ทน
<laughs> ร้อนแต่ทน
พอใส่ทุกอย่างจะยี่สิบ
อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะฮะร้านป้ากบยำสามแซ่บนะครับสาขา ประชาราษฎร์บำเพ็ญยี่สิบ สี่นะฮะที่ห้วยขวางนะครับหาไม่ยากเลยนะฮะก็ search นะครับ ร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขานี้นะฮะแล้วก็ เข้ามาในซอยประชาราษฎร์ยี่สิบสี่อยู่ไม่ไกลจากเซเว่นนะฮะอย่าลืม
ยี่หกวันไหน
มาชิมฝีมือกันนะครับ
ยี่สิบหกยำหมึกสาย
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ
ไม่ล้านะจ๊ะเผ็ดกลางนะ
SunitJo Travel สวัสดีครับ